สวัสดีค่ะทุกคนพบกับป้าจุ๊บ Channel เช่นเดิมนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บค่ะทุกคน เจอกันยามเย็นยามแลงค่ะ หลังจากเลิกงานก็มาทักทายกันสักหน่อยเนาะ จะได้หายคิดถึง เหนื่อยแค่ไหนก็ต้อง ต้องเอาสักหน่อยค่ะ สี่ห้านาที หรือว่าหกเจ็ดนาทีก็ยังดีค่ะสักคลิปหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่เพราะว่าป้าจุ๊บยังตัดต่อคลิปไม่ถูก จนโทรศัพท์มัน error ไปหมดแล้วจ้ะพยายามทำเองแต่ว่าทำไม่ถูก ก็ไปดูที่มีหลายๆคนหลายๆอาจารย์ท่านสอนเนาะแต่ว่าก็ยังทำไม่ถูก ก็เลยหยุดไปก่อนหยุดการเรียนตัดต่อ ต้องรอให้แบบมีคนที่แบบเขาชำนาญพอเขาเป็นแล้วมาจับมือป้าทำอะถึงจะทำถูกค่ะเดี๋ยวถึงวันนั้นป้าคงต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ เครื่องนี้ก็ทนทนใช้ไปก่อน รอให้มีมีเงินมากพอที่จะทำโน่นนี่นั่นได้แล้วเดี๋ยวไปซื้อมาอีกเครื่องหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้อยู่จ้าว่าในอนาคตสิเฮ็ดให้มันดีกว่านี้จ้ะก็มาคุยเรื่องงานกันเนาะพอดีป้าเบิ่งรายการใหม่ปลดหนี้ไปด้วยจ้ะตาก็เลยเหลือบไปเบิ่งไปฟังเขาพร้อมต้องขออภัยด้วยเด้อจ้าเด้อเลิกงานหน้าก็มันมันจ้าเมื่อยปานใดก็อดทนเฮ็ดเอาจ้างานเสื้อสีส้มเด้อมื้อนี้วันพฤหัสจ้าเบิ่งแหน่ล่ะตั้งอันกล้องแนวตั้งจ้าบ่ได้ไปแนวนอนก็เฮ็ดทั้งสองทางอะจ้าทั้งแนวนอนแนวตั้งก็เฮ็ดหลากหลายแหน่จ้าบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้าเนาะฮักแพงกันก็เข้ามาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้แหน่เด้อมากดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อจ้าเด้อมื้อข้างหน้ายังอีกยาวไกลเราอาจจะได้พบได้พ้อได้เจอกันค่ะใครอยู่จันทบุรีใกล้ๆก็คันมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมมาชมก็ได้ค่ะทักทายเข้ามาเม้มเข้ามาเด้อจ้าเด้อในใต้คลิป มีหยังอยากคุยกันมาแลกเปลี่ยนความรู้กันก็มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับจ้าอันนี้เป็นที่ทำงานจ้าบ่แม่นบ้านของป้าเด้อเป็นที่ทำงานของป้าป้ามาอาศัยอั่นคุณหมอเพิ่นอยู่ไผจะมาหาป้าก็ต้องแจ้งให้เจ้านายทราบให้เจ้านายรู้ก่อนจ้าว่ามื้อนี้จะมีแขกมาเด้อมาหยังจั่งซี้นะจ้าเพราะว่ามันบ่แม่นบ้านของป้าเนาะป้าเฮ็ดหยังป้าก็ต้องระวังแต่ก็บ่แม่นว่าจะบ่มีคนมาหาบ่ได้จั่งซี้ได้อยู่จ้าแต่ว่าต้องบอกเพิ่นจ้าต้องบอกต้องต้องบอกเพิ่นล่วงหน้าเรียนให้เพิ่นทราบให้เพิ่นรู้จ้าเพิ่นรู้ทีหลังก็บ่ดีจ้าเพิ่นต่อว่าเราได้เอ้ามาเข้าเรื่องงานจ้าก็ ก็ดีอยู่จ้างานเดินงานป้าเฮ็ดเฮ็ดงานสายนี้ก็หลายปีแล้วก็โอเคอยู่จ้า ถ้าเรามีใจรัก ในการดูแล คนป่วยคนไข้คนสูงอายุเด็กเด็ก ที่เขา อ่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้หรือว่าพ่อแม่บ่มีเวลาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ลูกลูกบ่มีเวลาเบิ่งพ่อแม่จั่งซี้นะ เอามาฝากเลี้ยง เอามาฝากศูนย์หรือว่า อิหยังซี้ป้าก็ เคยเฮ็ดก็เคยดูแลมาก่อนป้าก็ พอจะรับมือไหวอยู่ พอจะรับมือได้กับหลายหลายเคส ส่วนตัวแล้วป้าเป็นคนรักเด็กรักคนแก่ ป้าจะไม่เกี่ยงงานเลยตรงเนี้ยจะทำด้วยความเต็มใจและเพราะว่าเรามีใจรัก ใจรัก ในงานที่เราทำ ทุกอย่างมันก็จะก็เลยออกมาดีค่อนข้างจะดีป้าไม่ค่อยได้รับคำติ ติจากเจ้านายนะมีแต่คำชม จะมีมีมีนานๆจะมีหรอกจ้ะแต่จะไม่ใช่เรื่องงานนะที่ท่านติจะเป็นเรื่องส่วนตัว ที่เอาเวลาบางทีก็ เวลาที่คุยกับลุงฝรั่งอะ บังเอิญท่านมาได้ยินอย่างเงี้ย ท่านก็จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ปล่อยผ่านค่ะเพราะเราไม่เคยทำให้งานเสีย ป้าก็เนาะ อยากมีเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ยก็คุยกันนานแต่ว่า เราก็ต้องปรับเวลาให้มันถูก ให้ให้ให้มันเข้าที่เข้าทางกับการคุยกับลุงฝรั่งเขาจะได้ไม่ ไม่อะไรกับ เวลาการทำงาน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย คุยกับแก แค่ช่วงเช้า เอ่อ สายๆมาเนี่ยเราต้องต้องไม่คุยกันแล้วก็ต้องบอกแกว่าเออช่วงนี้ฉันมีงานเยอะนะไว้คุยกันทีหลังหลังเลิกงานแล้วกัน อันนี้ตอนแรกๆแกก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ตอนหลังๆมาโอเคแกเข้าใจว่า เสาร์อาทิตย์งานป้าเยอะ ทั้งงานดูแลคนป่วยคนไข้งานบ้านงานโอ้สารพัด คิดจะทำอาชีพนี้เราต้องคุยกับกับ นายจ้างให้รู้เรื่องก่อนนะคะทุกคนก่อนจะมารับงานไม่งั้นมันจะเป็น แบบ เพิ่มงานให้เราโดยที่เรา มันมันคือมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่เราคุยกันตอนแรกอะต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนถ้าเพิ่มงานมาทีหลังเนี่ยเราต้องคุย เพราะว่าเราไม่ได้มาทำงานงานบ้านเต็มตัวเรามาดูแลคนป่วย แต่นี้ป้าเห็นว่าป้า เออมันเป็นงานที่แบบ หยวนหยวนนะป้าหยวนหยวนเองมันก็เลย มีงานเพิ่มให้ทำอัตโนมัติ คือแบบพอทำทำไปแล้วเราเราก็ อึดอัดอยู่แต่ว่าเราก็ ยังไหวยังไหวอยู่ประมาณนี้ก็เลยทนทนทำไปแต่ว่าเพื่อนๆหรือว่า พี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ย ถ้าจะทำงานแบบเนี้ย ดูแลคนป่วยกึ่งแม่บ้านเนี่ยต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะคะทุกคนไม่งั้น มันจะหนักที่เรา อืมเหมือนป้าเนี่ย หลังๆมาเนี่ยพออยู่นานๆหลายๆปีเข้างานมันก็เริ่มมาหาเราแบบ มันลำบากที่จะพูดแต่ว่ามันทนได้ตัวป้าทนได้ป้าก็เลยไม่พูด อืม เอางั้นแค่นี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาคุยกัน ในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจากกันเดี๋ยวป้าจุ๊บก็ขออวยพรให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มี จิตใจสวยสดงดงามทุกท่านจงประสบแต่ โชคดีมีชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนมีเงินทองไหลมาเทมานะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วต้องเป็นจิ้งหรีดด้วยไหม